ถ้าคุณเจอ ห้า คุณลักษณะของผู้ชายนี้นะ ซึ่งเป็นคุณสมบัติในฝันของผู้หญิงหลายๆคน ถือว่าคุณโชคดีมากค่ะ คุณสมบัติแรกคือการไม่โกหก การโกหกไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ ผู้ชายส่วนใหญ่จะให้เหตุผลว่าไม่อยากทะเลาะ การโกหกเนี่ยมันจะทำให้ความเชื่อใจค่อยๆหมดไปใช่ไหมคะ ดังนั้นเมื่อคุณเจอผู้ชายที่ไม่โกหกให้รักษาเขาไว้ให้ดีนะคะ ข้อที่สอง ใส่ใจเสมอต้นเสมอปลาย ผู้ชายส่วนมากเนี่ยเมื่อเริ่มแรกจะถือเป็นช่วงโปรโมชั่น มีเท่าไหร่ให้มาหมด พอเวลาผ่านไปความใส่ใจความสนใจก็เริ่มลดลง ดังนั้นเมื่อคุณพบผู้ชายที่มีความสม่ำเสมอ ดูแลคุณช่วงแรกยังไง ปัจจุบันก็ยังคงดูแลเช่นนั้น ถือว่าเป็นเรื่องที่คุณโชคดีมากๆเลยนะคะ และข้อที่สาม แชร์เรื่องราวต่างๆในชีวิตของเขาให้คุณฟัง การบอกเรื่องราวต่างๆในชีวิตของเขาเนี่ยเป็นการแสดงให้คุณรู้ว่าเขาอยากให้คุณเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเขา ข้อที่สี่ สัญญาเป็นสัญญา ผู้ชายที่ไม่รักษาสัญญาที่ให้ไว้กับคุณเนี่ย นอกจากจะทำให้คุณไม่สบายใจแล้ว ยังทำให้ความสัมพันธ์ของคุณและเขาห่างเหินด้วยค่ะ เมื่อเขารักษาสัญญา คุณควรแสดงความชื่นชม และขอบคุณเขาที่เขารักษาสัญญากับคุณ ทุกความสัมพันธ์เนี่ยช่วงแรกล้วนต้องปรับเปลี่ยนเพื่อให้คนสองคนเข้ากันได้ พอผ่านไปสักระยะหนึ่งการปรับเปลี่ยนจะเริ่มมีขอบเขตมากขึ้น ถ้าคุณเจอผู้ชายที่มีคุณสมบัติ ห้า ข้อนี้ ถือว่าคุณโชคดีมาก รักษาเขาไว้ให้ดีนะคะ